สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูปานากับการเรียนการสอนออนไลน์ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กันนะคะ วันนี้คุณครูปานาก็จะมาเฉลยข้อสอบ o-net ที่ใช้สอบเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งวางแผนการซื้อน้ำผลไม้กล่องสามรส เพื่อนำมาจำหน่ายโดยมีอัตราส่วนของน้ำฝรั่งต่อน้ำองุ่นเป็น สามต่อห้า และน้ำฝรั่งต่อน้ำส้มเป็น หนึ่งต่อสาม โดยน้ำส้มมีจำนวนมากกว่าน้ำองุ่น สี่ร้อยแปดสิบ กล่อง ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ซื้อน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่กล่อง จากโจทย์ข้อนี้จะเห็นว่าความรู้ที่เราจะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาข้อนี้ ก็คือในเรื่องของอัตราส่วนและร้อยละนั่นเองนะคะ เอาเราไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ค่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือน้ำฝรั่งต่อน้ำองุ่นเป็น สามต่อห้า ค่ะ อันที่สองค่ะ น้ำฝรั่งต่อน้ำส้มเป็น หนึ่งต่อสาม จะสังเกตเห็นว่าสองอัตราส่วนนี้มีอัตราส่วนที่เป็นตัวร่วมก็คือน้ำฝรั่ง อัตราส่วนแรกน้ำฝรั่งมีจำนวนสามส่วน อัตราส่วนที่สองน้ำฝรั่งมีหนึ่งส่วน ซึ่งไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเราต้องทำอัตราส่วนที่เป็นตัวร่วมให้เท่ากันค่ะ เราจะทำตัวร่วมน้ำฝรั่งนะคะให้เท่ากัน โดยเอาสามมาคูณอัตราส่วนที่สองค่ะ สามนะคะ เอาสามมาคูณอัตราส่วนที่สองนะคะ สามคูณหนึ่งค่ะ สามคูณหนึ่งจะได้สาม สามคูณสามค่ะ เท่ากับเก้า เพราะฉะนั้นอัตราส่วนใหม่ น้ำฝรั่งต่อน้ำส้ม ก็คือ สามต่อเก้า ถ้าตัวร่วมเท่ากันแล้ว เราสามารถที่จะเอาอัตราส่วนทั้งหมดมาเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ ก็จะได้อัตราส่วน น้ำฝรั่งต่อน้ำองุ่นต่อน้ำส้ม เป็น สามต่อห้าต่อเก้านะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะนำมาเปรียบเทียบกันได้เลย ซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะคะ ยังกำหนดสถานการณ์มาว่า น้ำส้มนะคะจะมีจำนวนมากกว่าน้ำองุ่นอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ กล่องนะคะ ดังนั้นก่อนอื่นเราก็มาคิดภาพรวมทั้งหมดก่อนว่า ทั้งหมดเนี่ย มีกี่ส่วนนะคะเราก็เลยคิดภาพรวมทั้งหมดก่อนนะคะว่า สามต่อห้าต่อเก้าทั้งหมดรวมกันก็จะได้เท่ากับสิบเจ็ดส่วน นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะมาคิดต่อไปว่า น้ำส้มต่อน้ำองุ่นเนี่ย นะคะเป็นกี่ส่วนนะคะ ซึ่ง น้ำส้มต่อน้ำองุ่นนะคะ คิดเป็นอัตราส่วนน้ำส้มก็จะมีอยู่เก้าส่วนองุ่นจะมีอยู่ห้าส่วน น้ำส้มต่อน้ำองุ่นก็คือเก้าต่อห้า ซึ่งตอนนี้เรารู้ว่าน้ำส้มมากกว่าอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ กล่อง เก้าต่อห้ามีความต่างกันนะคะต่างกันอยู่สี่ส่วน ดังนั้นสี่ส่วน นี้ก็คือน้ำส้มมีมากกว่าน้ำองุ่นนั่นเอง สี่ส่วน มากกว่าน้ำองุ่นสี่ส่วนซึ่งคิดเป็นจำนวนกล่องก็คือสี่ร้อยแปดสิบกล่องนะคะ ดังนั้นถ้าสี่ส่วนเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบกล่อง เราก็มา เทียบบัญญัติยางค่ะ ถ้าสี่ส่วนเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบกล่องถ้ามีอยู่หนึ่งกล่องจะ ถ้ามีอยู่หนึ่งส่วนจะคิดเป็นกี่กล่องนะคะ ตรงนี้ค่ะเราเทียบบัญญัติยางนะคะถ้าหนึ่งส่วนก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบหารด้วยสี่ซึ่งมีอยู่เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องนั่นเอง ถ้าหนึ่งส่วนเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนถ้าสิบเจ็ดส่วนจะได้เท่ากับกี่กล่องนะคะก็เอาสิบเจ็ดคูณยี่สิบค่ะ สิบเจ็ดคูณยี่สิบนะคะ เอาศูนย์มาไว้หนึ่งตัวค่ะเอาสิบสองคูณเจ็ด สิบสองเจ็ด แปดสิบสี่ค่ะใส่สี่ทดแปดนะคะ สิบสองหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองกับตัวทดแปดก็เป็นยี่สิบนะคะดังนั้น โจทย์ข้อนี้นะคะ ก็ ตอบ ข้อที่ สี่นั่นเองค่ะคือ สองพันสี่สิบ กล่องนะคะ ถ้ายังไงให้นักเรียนลองไปทำความเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูปานากับการเรียนการสอนออนไลน์ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ